แต่ถ้าสมมตินะฮะศาลรับเรื่องไป ไม่ได้มีกำหนดการแน่นอน
อืม
ชาตินี้จะตัดสินวันไหนก็ไม่รู้แต่อย่าว่าชาติเลยไกลไปนะฮะจะตัดสินอีกเดือนหนึ่ง2
อืม
เดือนหรือกี่เดือนก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
อย่างเงี้ยการขอเลื่อนออกไปไม่มีเหตุผลจำเป็น
อืม
และก่อให้เกิดความเสียหาย
ครับ
และผมว่านั่นคือสภาทั้งสภาเนี่ยเล่นการเมืองมากเกินไป
อืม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 
แล้วก็ไม่คำนึงถึงผลเสียที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติไม่คำนึงถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นว่าเราไม่ได้รัฐบาลที่เป็นตัวจริงสักทีหนึ่งรัฐบาลรักษาการก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
ทำอะไรก็ไม่ได้
ครับถ้าเขาอ้าง151ล่ะ
151ยาวกว่านั้นอีก
อ๋อยิ่งไม่ควรอีก
151 3 ปีอ่ะ5 ปีอ่ะเอาเหรอ
อืมอืมอืม
จะ รออีก5 ปีให้มาโหวตนายกอ่ะ
อาจารย์เขาจะให้น้ำหนักได้ไหมว่า151ให้มันเป็นเรื่องอาญานะ
อาญาก็มันไกลอ่ะ
อ่า
อาญาต้องผิดจริงๆ
เออ
และการผิดจริงๆเนี่ยโอ้สู้กันแหลกลานเลยครับ
โอเค
นะฮะ ขั้นตำรวจก็ 2-3 เดือน
อืม
ขั้นอัยการ 3-4 เดือน
อืม
อัยการก็อาจจะถามกลับมาทางตำรวจใหม่บอกว่าคุณทำสำนวนไม่สมบูรณ์
อืม อืม
นะขอให้ทำให้สมบูรณ์มากขึ้น
ครับ
เสร็จแล้วอัยการจะส่งฟ้องไม่ส่งฟ้องไม่รู้นะศาลจะรับไม่รับคำร้องก็ไม่รู้
อืม
ศาลหนึ่งไม่พอศาลชั้นต้นไม่พออุทธรณ์เสร็จฎีกาอีก7
อืม
ปีเสร็จไหม
<laughs> รัฐบาลอีกสองชุด ดังนั้นอาจารย์สรุปคือจึงไม่ควรเป็นเหตุผลที่อ้างมาตรา101ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
ถูกไหม
151ยิ่งอ้างไม่ได้ใหญ่
อืม
อ้างศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยพอได้ถ้ารู้วันที่จะวินิจฉัยแน่นอน
พอได้ อ่า ต้องรู้วันด้วย
แต่ถ้าไม่รู้วันเนี้ยเล่นเกมนี้ไม่สวย
อืม
ชาวบ้านด่า
อืม
ฝากด้วยนะฮะด่าถึงครอบครัวเลยครับ